ลูกแม่
แม่ครับ
โห รถใหม่ โอ้ยลูกแม่ นี่เป็นเจ้าคนนายคนดูดีมีสง่าราศีมากเลยนะลูก ขอบใจมากเลยนะที่ลูกมาหาแม่เนี่ยแม่คิดถึงลูกที่สุดเลย
ผมก็มาหาแม่บ่อยอยู่แล้วนี่ครับ โน่นครับพี่มิงนู่น ที่แม่คนคิดถึงอะ
เออนี่วันเกิดแม่เนี่ย ไหนลูกชายคนเก่งของแม่ มีของขวัญอะไรจะมาให้แม่เนี่ย
ของขวัญล่ะครับ นี่ครับแม่
โห ของหรูๆแบบเนี้ยถ้าลูกไม่ซื้อให้อ่ะแม่ก็คงไม่มีปัญญาซื้อเองแน่ๆขอบใจมากนะลูก
มีอีกนะครับแม่ นี่ครับ เออ แม่ครับ ดูเหมือนว่าพี่มิงเขาก็จะมีของขวัญให้แม่เหมือนกันนะครับ
แค่ผลไม้ราคาถูกๆแม่ไม่เอามากินให้เสาะท้องหรอก สู้ ไอโฟน เครื่องละหลายหมื่นบาทก็ไม่ได้
แม่ครับ
ทำไมอ่ะ แม่ไม่มีลูกชายสภาพมอมเหมือนหมาตกคูน้ำแบบนั้นหรอกนะ ไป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 เข้าบ้านไปกินน้ำกินท่ากันเถอะไปกินข้าวมาหรือยังละเราเนี่ย
แม่ ยังเลยครับ
ไปเดี๋ยวแม่ทำอะไรอร่อยอร่อยให้กินนะ
พี่มิ้ง
หวาน
พี่มิ้ง แม่เขาก็พูดไปเรื่อยอ่ะอย่าเก็บมาใส่ใจเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่ชินแล้ว
ไม่เป็นไรนะพี่มิ้ง เข้าบ้านกัน
ขอบคุณนะ
พี่มิ้ง กลับบ้านมาเหนื่อยๆนั่งพักก่อนนะ
ครับ
เดี๋ยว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 นี่เดี๋ยวโซฟาฉันจะเปื้อน นี่ เอานี่ นั่ง
แม่ทำอะไรอะคะ
ก็อยากจะนั่งก็นั่งตรงนี้สิ
ไม่เป็นไรหรอกครับพอดีว่าใกล้ถึงเวลาทำงานผมแล้วเหมือนกันอ่ะงั้น ขอตัวนะครับแม่ พี่ไปก่อนนะหวาน
นี่ให้มันเข้าบ้านมาทำไมเนี่ย
แม่คะทำไมแม่ต้องรังเกียจพี่มิ้งขนาดนี้ด้วยอะคะ
ก็มันเป็นจุดด่างพร้อยของบ้านเราไง เรียนก็เรียนไม่จบ งานการดีๆก็ไม่มีทำ สู้แก่กับโจก็ไม่ได้ได้ทุนเรียนเก่งถ้าจบแล้วก็มีงานดีๆทำเงินเดือนเยอะๆ
แม่คะ แต่พี่มิงอ่ะก็ส่งเงินให้แม่ใช้ทุกเดือนไม่ใช่หรอคะ
โถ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 ก็แค่สามสี่พันมันสู้แกกับโจไม่ได้หรอก
ถึงยังไงพี่มิงเขาก็ตั้งใจกลับบ้านเพื่อที่จะเอาของขวัญวันเกิดมาให้แม่แม่ก็แค่ต้อนรับเขาดีๆหน่อยไม่ได้หรอคะ
โถเอ้ยถ้ามันให้ฉันเป็นหมื่นเป็นแสนเมื่อไหร่อะนะ ฉันจะต้อนรับมันดีๆวันนั้นแหละ
ถ้าอย่างนั้นอะ แม่ก็ตามหนูมาเลยค่ะเผื่อแม่จะได้เห็นว่าพี่มิงเขาตั้งใจทำให้แม่แค่ไหน
เฮ้ยนี่จะพาฉันไปไหนเยี่ยหวานปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
เดี๋ยวแม่
ทำงานใช้แรงงานมันก็แบบนี้แหละแกจะพาแม่มาดูให้เสียเวลาทำไมเนี่ย
เดี๋ยวแม่ก็รู้ค่ะ ว่าพี่มิงเขาต้องเจออะไรบ้าง
ไอ้มิง แค่ยกกระสอบแค่เนี้ยทำไมมันชักช้ายืดยาดแบบนี้ฮะ
โอ้คุณจ๋าครับ ผมก็โยกไปตั้งหลายใบแล้วครับใบหนึ่งหนักเป็นสิบโลเลยนะครับ มันก็ต้องมีลาบ้างสิครับ
แกขี้เกียจละสิไม่ว่า รีบๆยกเลยนะ ถ้าฉันเอาของไปส่งให้ลูกค้าไม่ทันเนี่ยแกเจอดีแน่
ได้ครับได้ครับ โอ๊ย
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 ไอ้มิงยกดีๆสิของฉันเสียหายหมด
ครับ โอ้
เดี๋ยวฉันจะออกไปรับโทรศัพท์ก่อนถ้ากลับมาแล้วแกยังยกของไม่เสร็จแล้วก็โดนไล่ออกแน่
ครับ โอ้ย
ทำไมมันดุอย่างนั้นเนี่ยขู่อย่างกับหมา
แม่คะ ใจเย็นก่อนนะคะ ถ้าแม่เข้าไปโวยวายตอนนี้ พี่มิงเดือดร้อนแน่ค่ะ
ดูมันทำกับพี่กันสิ
นี่ แม่เริ่มเห็นใจพี่มิงแล้วใช่ไหมคะ
สมเพศมากกว่า ถ้ามันตั้งใจเรียนให้จบ ได้ใบปริญญาป่านเนี้ยมันคงได้งานดีๆทำไม่ต้องมาตากแดดยกของหนักให้เขาจิกหัวใช้อยู่แบบนี้หรอก
หนูก็แค่อยากให้แม่รู้ค่ะ ว่าพี่มิงอ่ะเขาก็ได้พยายามในแบบของเขาแล้ว
โอ้ โอ้โอ้ เสร็จสักที ไม่ใจ
อืม
เอ้ย
ใครอนุญาตให้แกพักฮะ
อะไรอะครับคุณจ๋า ผมก็ยกของเสร็จหมดแล้วนะครับ
แต่มันยังไม่ถึงเวลาพัก ไหน เช็คของสิ
อ่ะ
ว้าย แล้วไอ้มิง ทำไมกระสอบเป็นรอยแบบนี้ฮะ
รอยอะไรเหรอครับคุณจ๋า เฮ้ย คุณจ๋าครับแต่ตอนที่ผมยกมาเนี่ยไม่มีรอยนี้จริงๆนะครับ
ไม่รู้แหละแกทำของฉันเสียหายวันนี้แกไม่ต้องเอาค่าแรง
คุณจ๋าครับขอร้องเหรอครับผมไม่ได้ทำจริงๆนะครับอย่าหักค่าแรงผมเลยนะครับนะครับขอร้อง
สิ
ไม่นะครับคุณจ๋าอย่าหักค่าแรงผมเลย
ทนไม่ไหวแล้วเว้ย
แม่แม่
แบบเนี้ย มันเอาเปรียบกันชัดๆ
ไอ้ใครเนี่ย
แม่ใจเย็นก่อนนะคะ
ฉันก็จะมาปกป้องลูกชายฉันจากเจ้านายอย่างแกยังไงล่ะ
ว้ายนี่แกมาชี้หน้าด่าฉันนะ ก็ลูกชายแกเนี่ยมันทำงานไม่ได้เรื่องเองก็สมควรแล้วแหละต้องเจอแบบเนี้ย
แต่ฉันเห็นเต็มสองตาว่าแก ตั้งใจกรีดกระสอบให้ขาด เพื่อที่จะได้ไม่ต้องจ่ายค่าแรงให้ลูกชายฉันใช่ไหม
คุณจ๋าครับ คุณจ๋าทำจริงเหรอครับ
เน่ แกอย่ามาพูดมั่วๆนะ
ฉันให้ลูกสาวถ่ายคลิปเป็นหลักฐานไว้หมดแล้ว แกจะตกลงจ่ายค่าแรงให้ลูกชายฉันหรือว่าจะให้ฉันแชร์แกลงเน็ต
นี่พวกแกลุมฉันเหรอได้ เอาไปเลย นี่คือค่าแรงของแกทั้งวันแล้วก็วันสุดท้ายด้วยเพราะว่าฉันไล่แกออก
คุณจ๋า อย่าไล่ผมออกเลยนะครับถ้าเกิดว่าผมออกเนี่ยผมจะไปหางานไหนทำอะครับ
ออกก็ออก มิงลูกตั้งใจทำงานขนาดเนี้ยไม่สมควรโดนเอาเปรียบไม่ต้องไปง้อมัน ยิ่งเราง้อมันก็ยิ่งได้ใจ
แม่ครับผมต้องทำ
พี่พี่มิงคะ หนูกับพี่โจอะเลี้ยงพี่ได้ไม่ต้องมาทนให้โดนเอาเปรียบแบบนี้หรอกค่ะ ไป เรากลับบ้านกันค่ะ ไปแม่
ไปเลย ของเสียหายไม่พอยังต้องเสียเงินอีกโถ่เว้ย
แม่ไม่รู้เลยลูก ว่าลูกอะ เจอเรื่องแย่ๆแบบเนี้ย แล้วแม่ยังซ้ำเติมลูกมาตลอดอีก
ไม่เป็นไรหรอกครับแม่ผมไม่โกรธแม่หรอกครับ แค่ผมเอง ยังทำให้แม่ภูมิใจไม่ได้เลย
แม่เห็นแล้วลูก แม่เห็นแล้วว่าลูกพยายามสุดๆแล้วแม่ภูมิใจในตัวลูกนะ
มาอยู่นี่นี่เอง ที่จริงแล้วที่พี่มิงเขาไม่ยอมเรียนต่อ เพราะเขาออกไปทำงานหาเงินมาส่งค่าเทอมให้ผมเรียนจนจบไงครับแม่
โจ แม่ครับ อย่าไปฟังน้องนะครับ น้องพูดไปเรื่อยอ่ะ
นี่หมายความว่ายังไง โจไม่ได้ทุนเรียนเองหรอกเหรอ
ไม่ใช่หรอกครับแม่ พี่มิงเขาอยากแบ่งเบาภาระแม่อยากทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้กับพ่อ ว่าจะดูแลเราให้ดีที่สุด พี่มิงเขาก็เลยเสียสละให้กับผมครับ แม่ครับ ที่ผมเรียนจบได้ดีทุกวันนี้ก็เพราะพี่มิงเขาเลยนะครับ แม่อย่าไปว่าพี่เขาเลย
แม่ขอโทษนะลูกแม่ขอโทษ ที่ลูกพยายามให้ครอบครัวเรามาตลอด
แค่ผมได้ทำเพื่อแม่ และทำเพื่อน้อง ผมก็ภูมิใจมากแล้วครับ
ให้โอกาสแม่ได้ทำเพื่อมิงได้ไหมลูก เรามาเริ่มต้นใหม่ได้ไหม แม่รักลูกนะมิง
พี่มิ้ง หนูก็รักพี่มิ้งนะคะ พี่มิ้งให้พวกเราได้ทำอะไรดีๆเพื่อพี่มิ้งบ้างนะคะ
ผมก็รักพี่มิงเหมือนกันนะครับขอบคุณพี่มากนะครับที่เป็นทั้งพี่ แล้วก็พ่อให้กับผม
ผมก็รักแม่กับน้องมากเลยนะครับ